ความรู้สึกว่าเปล่าและไร้จุดหมายนั้นเป็นประสบการณ์ที่คนหลายคนต้องเจอในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิตมันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย เช่นความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ความกดดันจากสังคมเอ่อหรือการไม่รู้ทิศทางที่ชัดเจนในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ เมื่อเราหลงทางหรือรู้สึกว่ากำลังวิ่งตามสิ่งที่ไม่ใช่ความต้องการที่แท้จริง เนสบางครั้งเรารู้สึกว่างเปล่าเพราะเราหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริง หลายครั้งเราอาจตามเป้าหมายของคนอื่นหรือตามค่านิยมของสังคมเอ่อโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วเราต้องการอะไร ขาดความเชื่อมโยงกับตัวเอง เราอาจไม่ได้ใช้เวลาพอที่จะสำรวจและเข้าใจความต้องการและความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเอง รู้สึกไม่ประสบความสำเร็จ หากเราทำอะไรไปแล้วเอ่อไม่เห็นผลสำเร็จสำเร็จตามที่หวังไว้เอ่อเราอาจรู้สึกว่าความพยายามนั้นมันเอ่อความหมาย สิ่งที่ช่วยให้ผ่านความรู้สึกนี้ได้คือการกลับมาทบทวนตัวเองเอ็นพิจารณาสิ่งที่เราทำอยู่อ่าและตั้งคำถามว่านี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่าและเราทำสิ่งนี้เพราะอะไร การหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขเอ่อหรือสร้างความหมายในชีวิตจะช่วยเติมเต็มความว่างเปล่านั้นได้เอ่ออย่าลืมว่าความรู้สึกแบบนี้เป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งและมันจะผ่านไปเมื่อเรากลับมาเจอความหมายที่แท้จริงในชีวิตของเราอีกครั้งครับ